เงี้ยเนี่ย สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับปั้นปั้นเช่นเคยนะครับและวันนี้นะครับพามาดูกับกระบะขวัญใจคนไทยอีกแล้วนะครับ ไม่ใช่รุ่นไหนนะครับนี่ครับเป็นตัว Ford Ranger ตัว เอ็กซ์ แอล เอส ครับราคาอยู่ที่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองวันนี้นะครับแต่งอะไรบ้างไปดูดีกว่าครับว่าคันนี้แต่งอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของด้านหน้านะครับก็จะเป็นกันชนหน้า Ford นะครับสีแดงนะครับแล้วก็สีดำเงานะฮะแล้วก็มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ครับที่ส่องสว่างในเวลากลางคืนและก็กลางวันแน่นอนนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับมาพร้อมกับตัวครอบไฟหน้าที่เป็นแบบ Ranger นะครับสีดำด้านนะครับลูกค้าจะเลือกสีดำเงาหรือดำด้านก็จัดให้ได้เช่นกันนะครับโอเคมาดูกันที่ด้านข้างดีกว่าเนาะ ด้านข้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของล้อแม็กขอบยี่สิบครับมากับตัวแม็กของ A Vampire นะครับ ก็มาพร้อมกับแม็กยี่สิบครับยางเป็นของแบรนด์ไทยนะครับเป็นของดีเซนติขอบยี่สิบครับอันนี้นัดด้วยอ่าสองเจ็ดห้าทับห้าสิบห้าขอบยี่สิบครับบอกเลยว่าเท่แน่นอนแล้วก็ เท่ไม่ซ้ำใครแน่ๆครับโอเคอันนี้จะเป็นส่วนของคิ้วล้อหกนิ้วนะครับที่อยู่ในส่วนของตัว Raptor นะครับนี่ก็ใส่มาให้นะครับ พิเศษกว่านี้นะครับก็คือด้านข้างนะครับมาพร้อมกับตัวสติ๊กเกอร์เขียนว่า Ranger ครับสามารถเลือกสีได้ว่าอยากได้สีไหนก็อันนี้จะเป็นสีแดงครับเขียนคำว่า Ranger ดุดันแน่นอนนะครับ นี่มาพร้อมกับตัวครอบ ฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับสีดำด้านโอเค มาดูกันที่ด้านหลังดีกว่าครับนี่ครับก็คือในส่วนของตัว roll bar ครับเป็นของ Outlander ครับมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์สีขาวครับให้ความส่องสว่างแน่นอนอันนี้ใช้งานได้จริงสามารถเปิดกลางคืนได้อย่างสว่างเลยอันนี้ อ่า อันนี้ครับพิเศษนะครับก็คือในส่วนของไฟท้ายครับเป็นไฟท้าย Full Option Full แอล อี ดี ครับ ไฟท้ายตัวเดียวกับตัวท็อป Raptor Stormtrak นะไฟนี้บอกเลยว่าเท่สุดๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของฝาอ่ากันชนท้ายเนาะก็จะเป็นส่วนของ Outlander ครับที่เป็นในส่วนของตัว Matrix ครับที่มีมาพร้อมกับตัวหูนาคครับแล้วก็ตัว ที่ไว้สำหรับนาคจุงนะบอกเลยว่าใช้งานได้จริงมาพร้อมกับตัวอักษรอะคริลิกนะครับสีแดงสีขาวสีดำสามารถเลือกได้หรือว่าจะเป็นสีขาวก็จัดให้ได้เช่นกันนะครับมาพร้อมกับตัวปิดฝาท้าย Ford ครับนี่ อย่างเท่เลยโอเคครับ สำหรับแคมเปญเดือนนี้นะครับ บอกเลยว่าราคาพิเศษนะครับ อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ก็ยังอยู่ครับ หรือว่าใครอยากได้แต่งแบบนี้ก็ทักหาปั้นนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด ห้า หรือ Facebook ด้านบนนี้เลย แล้ว อี พี ต่อไปนะครับ จะมีคันไหนมาโชว์หรือมาแต่งให้ดูอีกครับ ก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ปั้นด้วยนะครับ และวันนี้ขอตัวม้า เอ้ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ